นี่ครับทางไปนาตอนนี้ยังทำไม่เสร็จดีครับตอนนี้ยังทำไม่เสร็จยังไม่ได้เทพื้นอีก ยังไม่ได้เทลาดยางอีกหน้าเรียบๆครับผมยังทำไม่เสร็จ กำลังก่อสร้างอยู่ครับผม ถือว่าทำดีมาก สวัสดีครับ พบกับบ่าวแคงอีสานอินดี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พี่บ่าว บ่าวแคงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนานะครับผมไปดูถนนหนทาง ทางไปนาตอนนี้เขากำลังลาดยางทางไปนา ถือว่าเจริญมากๆครับผม ตอนนี้แม้แต่ทางไปนาก็ยังลาดยางเลย เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ก็ยังทำถนนลาดยางยังไม่เสร็จเลยครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวนาก่อน ไปดูงัวของน้าสาวด้วยครับผม เห็นว่าออกลูกใหม่ด้วย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับผม ก่อนจะไปดู กับพี่บ่าวแคงนะครับก่อนจะไปดู เที่ยวนาครับฝากกด ไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามพี่บ่าวแคงในเด้อทุกๆคลิปพี่บ่าวแคงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ฝากกดติดตามด้วยด้วยนะครับผมหันไปเลยครับผม นี่ครับทางไปนา ทางไปนาครับผมทางไปนา ดูครับเป็น ลาดยางลาดยาง เนี่ยครับกำลังทำลาดยางใหม่เดี๋ยวไปดูนะครับผม ถือว่าความเจริญมากครับตอนนี้ครับผมดูบรรยากาศตอนเช้า นี่แค่ทางไปนานะครับผมทางไปนา ถือว่าเจริญมาก แต่ก่อนทางนี้เป็นทางเกวียนนะครับสมัยก่อน สมัยตอนบ่าวแคงยังเด็กๆอยู่ ทางนี้คือทางเกวียน นะครับตอนนี้ก็เลยทำทางใหม่ปรับปรุงทางใหม่ โอ้ทำใหญ่มากครับ ทำถนนลาดยางเลยใหญ่มากเลย เพิ่งสร้างครับเพิ่งสร้าง สุดยอดมากครับ ตอนนี้ครับผมตอนนี้เพิ่งสร้างยัง ต้องระวังครับ ยังไม่แห้งดีดิ ต้องระวังครับ ทางเพิ่งสร้าง ดูครับ เนี่ย นี่ทางไปนาแล้วนะครับทางไปนา ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่เขตทางไปนา บรรยากาศดีมากครับผม ท้องไร่ท้องนา ครับผม เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหน้าครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเรื่อยๆนะครับทางไปนา นี่ครับทางไปนาตอนนี้ยังทำไม่เสร็จดีครับตอนนี้ยังทำไม่เสร็จยังไม่ได้เทพื้นอีก ยังไม่ได้เทลาดยางอีกหน้าเรียบๆครับผมยังทำไม่เสร็จ กำลังก่อสร้างอยู่ครับผม ถือว่าทำดีมากครับทำดีมากในอนาคตก็จะไม่มีหลุมมีบ่อตรงนี้ครับผม ตอนนี้ทำเพิ่งเทไปหน้าแรกครับผมยังเหลืออีกหน้านึง เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วบ่าวแคงก็จะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับผม ในสร้างถึงไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อนครับสร้างถึงไหน โอ้ถึงนู่นสุดนู่นเลย ต่อไปก็สะดวกสบายขึ้นครับผมไม่ต้องมาหลีกหลุมหลีกอะไร แต่ก่อนในฝนตกนี่โอ้ยหลุมเป็นบ่อเต็มเลย เพราะไม่ได้ลาดยาง ฝนตกทีนึงรถนี่หลีกหลุมแทบจะไม่มีที่หลีกเลยครับผม แต่ตอนนี้เขาได้งบประมาณมาก็เลยมาสร้างตรงนี้ครับผม ต้องขอบคุณผู้นำท้องถิ่นนะครับผมต้องขอบคุณผู้นำท้องถิ่น ที่ช่วยพัฒนาให้ถนนทาง บ้านเราดีขึ้นครับผม ดูบรรยากาศ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูงัวครับผมก็เลยถ่ายบรรยากาศตามทางไปด้วยครับผม ได้บรรยากาศด้วยครับผม ถ่ายไปเรื่อยๆบรรยากาศได้ซึมซับบรรยากาศไปด้วย นี่ครับถนนหนทาง ดีมากครับผม นี่ยังทำไม่เสร็จนะนี่ ยังเหลือหน้าสุดท้าย อัน เดี๋ยวพี่บ่าวแคงรีบ ไปดูงัวดีกว่าครับผม เดี๋ยวถ่ายที่ถนนหนทางแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูงัวรีบก่อนรีบไปดูงัวก่อน เอาแค่นี้ครับผม เดี๋ยวไปดูงัวพี่บ่าวแคงเลยนะครับผมไปเลยครับผม อันนี้ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงนาแล้วครับผม ถึงนาแล้ว พอดี บ่าวแคงได้ปั่นจักรยานเรื่อยๆครับผมออกกำลังกายตอนเช้าๆครับผม ปั่นจักรยานไปนา นะครับ นี่ครับเข้าเข้าเส้นแดงนะครับผม ทางไปนา ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆครับผม ดูครับบรรยากาศรอบๆ ดูบรรยากาศไปครับผม บรรยากาศดีไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มจะหนาว เริ่มหนาวแล้ว ดูบรรยากาศตรงไรตรงนา เดี๋ยวรถมาหลบรถก่อนแป๊บนึง รถสวนกันแทบจะไม่ได้ครับ เส้นนี้มันเป็นเส้นเล็ก เอากูไปไหน อืมครับผม ไปเรื่อยเนาะบรรยากาศ อากาศเย็นครับหนาวเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยอากาศหนาวมากครับผม อ่าเดี๋ยวไป เถียงน้อยดีกว่าไปกระต๊อบน้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวไปกระต๊อบน้อยดีกว่าครับผม เขาเรียกว่าเถียงน้อยเถียงน้อย อัน ไปเลยครับผม ถึงแล้วครับกระต๊อบ เถียงนาน้อยเถียงนาน้อยถึงนะครับผมเถียงนาน้อย นี่ครับ เถียงนาน้อย ดูบรรยากาศ รอบๆ นี่ครับข้าวนาแรงข้าวนาแรง ข้าวนาแรง เริ่มข้าวนาแรงข้าวนาแรง ดูดูบรรยากาศดีดีครับบรรยากาศดีมากครับนี่ครับงัว นี่ครับงัว งัวจะปล่อยกลางทุ่งกลางทุ่งกลางนา เดี๋ยวไปนั่งในกระท่อมกระต๊อบดีกว่าไปนั่งในกระต๊อบดีกว่าครับผม นั่งไป <coughs> ไปเพื่อนๆเนี่ยไปเข้าไปในกระต๊อบไปก่อนเนาะไปเลยครับผมเพื่อนๆไปยาวไป ถึงแล้วครับเพื่อนๆถึงแล้วตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่นั่งอยู่เถียงนาครับผม ดูบรรยากาศ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผม อากาศตอนนี้ก็อุ่นๆไม่ไม่หนาวเท่าไหร่ตอนเช้านี่โอ้ไม่ไหวหนาวมากครับตอนเช้าหนาวมาก ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวครับผม พาเพื่อนมาดูคลิป พาเพื่อนมาดูท้องไร่ท้องนาแถวบ้านบ่าวแคงครับเป็นยังไงมั่ง สไตล์อีสานอีสานอินดี้ครับผม พามาดูท้องไร่ท้องนาบรรยากาศ เผื่อเพื่อนๆทำงานไกลๆอาจจะได้คิดถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้าน จะได้ดูคลิปนี้จะได้หายคิดถึงนะครับผม ตอนนี้ พี่บ่าวก็จะพาไปดู เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะพาไปดูตรงไหนต่อ <laughs> ไม่ได้มีความเสร็จทำคอนเทนต์อะไรเลยครับผมไปเที่ยวนาก็ถือกล้องมาถ่ายเลย ไม่มีคอนเซ็ปต์ทำอะไรเลย เดี๋ยวพาไปดูไก่แจ้ครับไก่แจ้ที่เลี้ยงไว้ในนาครับผม มีตัวน่ารักน่ารักครับผม เดี๋ยวพี่บ่าว จะถ่ายไก่แจ้ดูนะครับผม แจ้ ไก่แจ้ ดูครับสวยสวยไก่แจ้ นี่ไก่แจ้ครับผมไก่แจ้ ไก่แจ้ที่เลี้ยงอยู่ตามเลี้ยงอยู่เถียงนาครับผม ครับผม ดูบรรยากาศเรื่อยๆนี่ครับไก่ กับเถียงนา เนี่ยข้าวนาแล้งข้าวนาแล้ง เป็นข้าวนาแล้งครับผม ครับข้าวนาแล้ง ดูบรรยากาศท้องไร่ตรงนาอันนี้สระน้ำเพิ่งดูดปลาสระเสร็จแล้วครับผมน้ำแห้ง ดูดปลาสระ เนี่ยครับน้ำแห้งครับผม ดูบรรยากาศรอบๆเถียงนาครับผม บรรยากาศดีมากครับเถียงนา ดูบรรยากาศไปครับผม ดูบรรยากาศดีๆ นี่ครับงัวงัวอยู่ไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแกงจะซูมให้ดูครับงัว งัว ซูมให้ดูงัวอยู่ไกล นะครับงัว เลี้ยงงัว ได้บรรยากาศมากๆครับผมอยู่แถวชนบท บรรยากาศดีมาก บรรยากาศตรงนี้นาจะสวยมากครับผม นี่ครับคอกวัวคอกวัวอยู่นี่นี่คอกวัวครับคอกวัว คอกวัว ครับ หนูกำลังไถนาไถนาแล้งครับไถนาแล้ง ดูรถไถกำลังไถนาแล้งอยู่ เนี่ยรถไถกำลังทำนาแล้งครับผม การทำนาแล้งนี่ต้องมีต้องเจาะบาดาลนะครับ เจาะบาดาลจะได้มีน้ำในการทำครับผม นี่ครับแท้งบาดาล เจาะบาดาลนี่ครับแท้งบาดาล แท้งน้ำบาดาลครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับบ่าวพี่บ่าวแคงก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูตามท้องไร่ท้องนาหลายคลิปแล้วครับผมได้มาถ่ายให้ดูครับผมบ่าวแคงขอขอบพระคุณมากๆครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมบ่าวแคงเข้ามาติดตามบ่าวแคงนะครับ ผม อันบ่าวแคงก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นแค่นี้ครับ ผมเดี๋ยวจะมีคลิปหลังสิ้นเดือนนี้พี่บ่าวแคงจะไปถ่ายทำแถวภาคใต้นะครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับ ผมบ่าวแคงจะพาเพื่อนๆไปดูเขาขึ้นเขาไปดูวัดเขาสวยมากครับ เพื่อนๆวัดเขา แล้วก็ปลูกต้นตาลตะวันอยู่บนเขาอ่ะ เดี๋ยวพี่บ่าวจะพาไปดูสวยมากภาคใต้จังหวัดพัทลุงครับผม เดี๋ยวพาขึ้นเขาพาไปดูศาลหลักเมืองด้วยครับศาลหลักเมืองเก่าของจังหวัดพัทลุงครับผมประวัติความเป็นมายังไงบ่าวแคงก็จะไปสอบถามคนในพื้นที่นะครับ ผมและจะมาเล่าให้เพื่อนฟังแต่ละฉากแต่ละฉากนะครับ ผมถ้าบ่าวแคงพูดจาผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมงั้นบ่าวแคงขออนุญาตจบคลิปเป็นแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย